สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค กะสิพาไปตามแนวทางของปู่45นะครับ งวดนี้เพิ่นก็ได้แล้วนะครับ พาไปตามตัวเลขงามๆของปู่เนาะครับ งวดที่แล้วปู่ก็ให้เข้านะครับ 18 ตรงๆเนาะครับ ผู้ใดได้รับชมคลิปคง ถ้ามักตัวเลขของปู่ก็คงสิได้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศหนาวครับ พายุเข้าเนาะครับ 2-3 มื้อแล้วครับ ทาง FC หนาวบ่เนาะครับ คลิปนี้ก็สิพาไปชมตัวเลขของปู่นะครับ ผู้ใดมักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะครับ เสนอเป็นเพียงตัวเลขเนาะครับ ตัวเลขแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันคงถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ไปครับ <coughs> นี่เนาะครับ อันนี้เป็นสูตรเลขดับของเพิ่นนะครับ ดับบนล่าง พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะครับ พิจารณาเอา เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ เลขเด่นรวยๆ เพิ่นก็ให้มาแล้วครับ 91 51 95 57 28 25 17 84 เพิ่นวงกลมให้ที่ 51 กับ 95 นะครับ เลขโต๊ดเพิ่นก็ให้มาครับ เพิ่นให้มาหลายชุดอยู่ครับ พี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ชุดโต๊ดเนาะครับ แต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้จับมาแล้ว โต๊ด ชุดเต็งโต๊ดเนาะครับ 725 925 795 นะครับ ก็พิจารณาเอาเนาะครับ มักจั่งตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับ ก็ต่อเลยนะครับ เลขบน วิ่ง 9 นะครับ เพิ่นจับคู่ให้แล้วนะครับ 95 97 15 17 เนาะครับ เพิ่นวงกลมไปที่ 95 97 เนาะครับ เลขล่างเพิ่นให้วิ่ง 5 ตัวเดียวเนาะครับ เพิ่นให้ไปที่ 15 15 นี่มาบนมาล่างนะครับ เบิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ 25 เพิ่นวงกลมให้ที่ 25 นะครับ พี่น้องมักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะครับ ผมเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับ ที่หาตัวเลขดีๆมาให้พี่น้อง แต่ว่าก็ขอโทษนะครับ ที่บ่ได้ไปถ่ายกับปู่กับเซียนมาให้พี่น้องรับชมรับฟัง ได้แต่ตัวเลขมาก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเนาะครับเนาะ อีกบ่นานเกินรอดอกครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายทำนะครับ กับปู่กับเซียนนะครับ ให้พี่น้องได้อรรถรสในการรับชม รับฟังหวยไปพร้อมกัน สูตรของปู่ สูตรของเซียนเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ยังหลายครับก็สวัสดีครับ รวยรวยเนาะครับเฮ่งๆไปนำกันนะครับเนาะ สาธุ